ขอทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งในรายการฝอยทอง by Aurora วันนี้วันที่ 7 กันยายน พศ 2564 พบกับผมชวนัย ขพัฒนกุลผู้แนะนำการลงทุนจากทางบริษัท Aurora Trading ในวันนี้ก็เป็น episode ที่ 193 ของเราแล้วนะครับ และเช่นเคยครับ เรื่องแรกที่เราจะมาฝอยกันก็คือการเคลื่อนไหวของราคาทองคำแท่งหรือ Gold Spot นะครับที่เมื่อคืนนี้ถูกเทขายทำกำไรลงมานะครับ โดยราคาเนี่ยลงมาทดสอบบริเวณแนวต้านเก่านะครับที่ 1822 ก่อนที่จะค่อยๆตีวงกลับขึ้นมาได้ในเช้าวันนี้นะครับ มากับคลิปอยู่แถวๆ 1825 แล้ว ดังนั้นก็เป็นสัญญาณที่ดีครับว่าราคาทองคำเนี่ยอาจจะขึ้นต่อเนื่องขึ้นไปได้ แต่ระหว่างทางเนี่ยอาจจะมีการ sideway เหมือนชุดก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับ ดังนั้นก็อยากให้ระมัดระวังกันไว้ด้วยครับสำหรับประเด็นข่าวในวันนี้ต้องบอกว่าไม่มีบวกไม่มีลบนะครับ เนื่องจากเมื่อคืนนี้เนี่ยทางฝั่งตลาดสหรัฐอเมริกาเขาหยุดเนื่องในวันแรงงานกัน อัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอายุ 10 ปีเนี่ยก็เลยไม่เคลื่อนไหวครับ ค่าเงินดอลลาร์เองก็นิ่งๆไปเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นน่าจะ sideway ต่อไปในวันนี้นะครับ จนกว่าตลาดสหรัฐจะเปิดในคืนนี้อีกครั้งหนึ่งในวันนี้ออโรราเราให้แนวต้านไว้ที่ 1835 ถึง 1840 แนวรับที่ 1820 ถึง 1810 Stop Loss เมื่อหลุด 1810 ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของฝอยทองที่อยากจะฝากให้กับท่านผู้ฟังที่มีความสนใจในตลาดทองคำได้มาติดตามกันนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 10 โมงเช้าสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วมาพบกันได้ใหม่ใน episode หน้า รับรองว่าเต็มไปด้วยสาระเรื่องทองที่ฟังง่ายราวกับขนมได้ในรายการฝอยทอง by Aurora สวัสดีครับ